อ่ะเป็นเจ้าของพื้นที่
มาโจมา
ค่ะ
อ่ะโจ
ค่ะท่านเลขาคะถามเรื่องกรณีของนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่มีการร้องเรื่องของคลิปเสียงระหว่างนายกกับท่านฮุนเซนไปอะค่ะเห็นว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าทางปปชขีดเส้นสิบวันที่ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
อ๋อครับคือ คืออย่างนี้ฮะคือเรื่องของเอ่อตามที่น้องถามเรื่องคลิปเสียงเนี่ย เอ่อมีการ ร้องเรียนมาที่สำนักงานปปชนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติว่าเป็นคดีที่เอ่อเมื่อมีเรื่องร้องเรียนคดีสำคัญนะครับเป็นที่สนใจของประชาชน ที่สำคัญคือ สำนักงานปปชจะต้องรายงาน นะครับสรุปรายงานว่ามีการกล่าวหาใครว่าอะไรอย่างไรนะครับให้ ที่ประชุมคณะกรรมการปปชรับทราบ นะครับ ส่วนประเด็นคำถามที่ น้องถามเมื่อสักครู่เนี่ยว่า มีการกำหนดเวลาใช่ไหมให้ดำเนินการซึ่งก็ถ้าเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยคดีสำคัญที่เป็นที่สนใจเนี่ยทางที่ประชุมหลังจากรับทราบแล้วเนี่ย ก็จะมีการกำหนด นะครับกำหนด ประเด็นกำหนด อะไรล่ะสิ่งที่จะต้องไปดำเนินการในเบื้องต้นนะครับแล้วก็กำหนดระยะเวลา นะครับเมื่อดำเนินการเสร็จตามที่ที่ประชุมมอบหมายมีมติแล้วเนี่ยก็จะต้องกลับมารายงานที่ประชุมนะครับเพื่อพิจารณาในขั้นตอนต่อไปนะครับไม่ได้หมายความว่าเสร็จสิบวันส่งศาลรัฐธรรมนูญตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับไม่ไม่ไม่ได้เร่งรัดอะไรแบบนั้น
เอ่อข้อเท็จจริงตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนไหนคะสำหรับคดีแบบนี้
ก็ขั้นตอนการตรวจสอบ
ยังไม่ได้ถือว่ารับหรือไม่รับ
คือรับมาตรวจสอบ
รับมา
คือปกติแล้วเนี่ยเรื่องที่เข้าร้องเรียนเข้ามาที่สำนักงานปปชเนี่ย สำนักงานปปชก็จะพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปชหรือไม่นะครับถ้าอยู่ในอำนาจหน้าที่เนี่ยเราก็จะรับมาดำเนินการตรวจสอบ นะครับแต่เรื่องนี้ เมื่อรับมาดำเนินการตรวจสอบแล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นคดีสำคัญเราก็จะต้องรายงานให้สำนักงานปปชทราบนะครับก็เลยมีมติให้ดำเนินการนะครับแล้วก็มารายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ต้องเสร็จส่งศาลภายในสิบวันครับ
มันมีกรอบเวลาไหมคะสำหรับคดีแบบนี้ที่ว่าจะต้องส่งศาลภายในกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ก็ก็อันนี้เป็นเรื่องคือ ประเด็นที่ที่ที่รับมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับ ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าว ก็เป็นกระบวนการในการที่เราจะต้องดำเนินการตรวจสอบเหมือนกับเรื่องปกติทั่วไปนะครับถ้ามีประเด็น รายละเอียดที่ต้องตรวจสอบน้อยก็ใช้เวลาไม่นาน นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดที่ต้องดำเนินการมากเนี่ย เราก็จะมีกรอบเวลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเรื่องทั่วไปเนี่ยพอ ดำเนินการยังไม่เสร็จถึงหกเดือนเนี่ยจะต้องรายงานนะครับรายงานว่ามี ข้อเท็จจริงหรือว่ามีข้อขัดข้องอะไรอย่างไรนะครับก็ก็ก็เหมือนเรื่องปกติทั่วไปอะครับ
เนื่องจากว่าเป็นคล้ายๆกับว่าอาจจะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ ทางปปชเนี่ยอยากให้ยืนยันเรื่องของการเมืองนิดนึงค่ะ
การเมืองนี่หมายหมายความว่าไงฮะ
อาจจะแบบมองว่าเอ๊ะทำไมเร่งรีบหรือรีบรัดอะไร
อ๋อ ก็ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ครับว่าการไป ลงสื่อนะครับว่าคณะกรรมการปปชให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในสิบวันเพื่อส่งสารอะไรไม่ก็ก็ยืนยันว่าว่าไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องเอ่อ มอบหมายให้ไปดำเนินการนะครับแล้วก็กลับมารายงานนะครับว่าการดำเนินการเนี่ยตามประเด็นที่มอบหมายไปเนี่ยผลเป็นประการใดนะครับก็เป็นเรื่องการ เร่งรัดในคดีสำคัญทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ค่ะยืนยันว่าปราศจากเรื่องของการดำเนินการโดยภายใต้ข้อจำกัดทางการเมืองอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
การตรวจสอบจำเป็นต้องเรียกใครมาสอบด้วยไหมคะหรือว่า ยังเป็นขั้นตอน
ขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบก็ หลักๆนะก็ต้องไปดูในเรื่องพยานหลักฐานที่ปรากฏ นะครับในในเบื้องต้นนะครับว่า ที่ปรากฏตามสื่อก็จะเป็นเรื่องของคลิปเสียงอะไรต่างๆก็ต้องไปตรวจตรวจสอบ ความถูกต้องของข้อความอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า มีการพูดสองภาษานะครับทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศเนี่ยต้องมีความชัดเจนว่ามันมันมีความถูกต้องตรงกันไหมอันนี้ในเบื้องต้นก็ต้องต้องดำเนินการในส่วนนี้ก่อน
ก็คือถอดตัว
นะครับ
ถอดบท ข้อความทางเพจ
ครับก็ต้องต้องมีความชัดเจนฮะเพราะว่าสาระสำคัญอยู่ที่ข้อความเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสาระสำคัญอยู่ที่ข้อความเป็นพยานหลักฐานสำคัญเนี่ยก็ต้องมีความชัดเจนในส่วนนั้นครับ
ต้องต้องมีการเรียกบุคคลที่อยู่ในคลิปอย่างตัวของนายกรัฐมนตรีมาให้ข้อมูลด้วยไหมครับ
ก็ต้องต้องดูฮะว่าถ้าเกิดว่าใน พยานหลักฐาน ในคลิปนะครับข้อความอะไรต่างๆมันมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเรียกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การดำเนินการไต่สวนของคณะกรรมการปปชอันนี้มันยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนถึงขั้นตั้งไต่สวนนะครับแล้วก็มี มูลเพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหาก็อาจจะดำเนินการในขั้นตอนนั้นนะครับในเบื้องต้นคงจะไม่ได้เชิญท่านมาชี้แจงนะครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันนิดนึงค่ะว่าเรื่องของคดีจริยธรรมอาจจะอยู่ในกรอบที่กว้างมากอะค่ะกรณีนี้ค่ะมันมันมันมีความยากง่ายยังไงคะ
คือจริยธรรมเนี่ยถามว่ากว้างไหมมันก็มีหลักชัดเจนนะครับในเรื่องต่างๆว่าอย่างไหนถึงผิดจริยธรรมอย่างไหนผิดจริยธรรมร้ายแรงอย่างไหนไม่ร้ายแรงมันมีความชัดเจนอยู่แล้วครับแล้วก็มีบรรทัดฐานในการพิจารณาในคดีก่อนๆนะครับอันนี้ไม่ใช่คดีแรก มีหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนจริยธรรมที่เข้ามาที่สำนักงานปปชรวมทั้งไปถึง ศาลได้วินิจฉัยแล้วก็มีนะครับเรามีแนวทางในการพิจารณาอยู่แล้วครับ
สิบวันที่จะมีการนัด กันอีกครั้งหนึ่งในรายงานนะคะเป็นวันไหนคะท่านมีการกำหนดหรือยังคะ
มันมันมันเป็นกรอบเร่งรัด ไม่ได้กำหนดเป๊ะๆว่าถึงวัน ที่เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบต้องมันไม่ได้ขนาดนั้น
ยังไม่ได้นะ
เพียงเป็นเป็นกรอบระยะเวลาเร่งรัดว่าเนี่ยให้ไปดู สองสาม ประเด็นมาก่อนเบื้องต้นแล้วกลับมารายงานที่ประชุม นะครับ
จากกรณีสองสามประเด็นนี้ขอย้ำอีกครั้งได้ไหมคะว่าเป็น
คือพี่จำรายละเอียดไม่ได้ที่สำคัญสำคัญก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อความชัดเจนของคลิปเสียงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ นะครับก็ต้องให้ไปตรวจสอบพยานหลักฐานสำคัญนี้ก่อนแล้วกลับมารายงานว่าผลการตรวจเป็นยังไงนะครับเพื่อที่ประชุมก็จะได้พิจารณาดำเนินการตามหน้าที่ต่อไปครับ
การแปลคลิปอะค่ะภาษาเขมรต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญหรือใครมาคุยไหมคะ หรือว่าเราจะทำยังไงขั้นตอนของปปช
คือมันทำได้หลายมิติ
ค่ะ
นะครับในชั้นตรวจสอบเนี่ย คือถ้าจะ เข้าสู่สำนวนเป็นพยานหลักฐานต่อเนื่องไปถึงในชั้นไต่สวนหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องไปถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาโดยตรงอยู่แล้วนะครับถึงจะได้รับการยอมรับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงระยะเวลาสั้นเนี่ย มันก็มีหลายวิธีนะครับในเรื่องของจริงๆใน อะไรล่ะ คนไทยที่มีความรู้ สามารถพูดหรือว่าฟัง เขียนภาษาเขมรได้ซึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะให้ข้อมูลในเบื้องต้นก่อนอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือการดำเนินการในเบื้องต้นอย่างไรก็ตามถ้าจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลหรือว่าในกระบวนการไต่สวนต่อไปเนี่ยมันต้องชัดเจนอย่างอย่างอย่างที่น้องถามแล้วว่าต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับรับรองมาครับ
เรื่อง
เอ่อของประเทศอย่างเงี้ยจะต้องมีการเชิญทหารแล้วก็ส่วนกระทรวงต่างประเทศมาร่วม ให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็ก็ต้องดูฮะต้องดูว่ามันมีประเด็น เอ่อเกี่ยวข้องไปถึงหรือเปล่าเพราะในเบื้องต้นเนี่ยเราเราโฟกัสอยู่ที่ เทปเสียงนะครับที่ทางผู้กล่าวหาเนี่ยเขายื่นมาว่า การที่พูดในลักษณะเนี้ย การที่มีพฤติกรรมลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเข้าข่าย การฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่อย่างไรก็ให้เราพิจารณาทีนี้พอเราพิจารณาพยานหลักฐานแล้วเนี่ยถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องเอ่อสอบถามข้อมูลนะครับจากหน่วยงานราชการจากพยานบุคคลหรือว่าผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินการต่อไป
กรณีความคืบหน้าคดีนี้ค่ะดำเนินการยังไงบ้าง
คดีของท่านพีระพันธุ์เนี่ยคือที่ตามที่ปรากฏเป็นข่าวล่าสุดก็คือ ได้มีการเชิญเชิญท่านมา รับทราบข้อกล่าวหาแต่เนื่องจากว่า อาจจะมีข้อขัดข้องในเรื่องของการได้รับหนังสืออะไรต่างๆนะครับก็ มีการ นัดหมายกันใหม่นะครับนัดหมายกันใหม่แต่เนื่องจากว่า ช่วงระหว่างนี้มีการ ปรับปรับเปลี่ยนองค์คณะนะครับเนื่องจากว่ากรรมการบางท่านเนี่ยท่านพ้นวาระ นี้ปรับเปลี่ยนองค์คณะเสร็จเนี่ยก็จะต้องดำเนินการในกระบวนการขั้นตอนต่อเนื่องต่อไปก็คือ เชิญมารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งซึ่งก็จะเป็น step ที่เราจะต้องทำให้ครบถ้วนอยู่แล้วครับ
คดีนี้ค่ะเออทาง ท่านพีระพันธ์เนี่ยเหมือนพยายามที่จะโต้กลับตลอดว่าปปชดำเนินการผิดขั้นตอนอะไรยังไง
คืออันอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเป็นมุมมองของท่านนะครับจากแต่ อย่างที่ทางสำนักงานเนี่ยก็เคยแถลงข่าวไปตั้งแต่ตอนที่มีประเด็นนะครับว่าเราก็ได้ดำเนินการ ตามขั้นตอนตามระเบียบของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเมื่อมีข้อโต้แย้งเนี่ยเพื่อ ประโยชน์ของความยุติธรรมนะครับเพื่อให้โอกาสนะครับผู้ถูกกล่าวหาผู้เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่เนี่ย ทางองค์คณะไต่สวนเนี่ยก็ได้ พิจารณาดำเนินการนะครับที่จะเชิญท่านมาเพื่อ รับทราบข้อกล่าวหาก็คือดำเนินการให้ ให้ให้ให้มัน เป็นไปตามที่ที่ท่านมีข้อสงสัย นะครับเราก็พยายามที่จะให้ให้ความเป็นธรรมเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในในขั้นตอนนั้นอยู่นะครับไม่ได้ว่าไป ไปตัดสิทธิ์หรือว่าไม่ให้โอกาสท่านในการที่จะรับทราบแล้วก็ชี้แจงแค่ข้อกล่าวหาครับ
การเรียกเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา มีการวางกรอบใหม่ไหมครับหลังจากเปลี่ยนองค์คณะไป ว่าเป็นช่วงประมาณวันไหน
ก็ เดี๋ยวองค์คณะอาจจะเป็นคนนัดก็ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการนัดทันทีเพราะว่าเป็นเป็นกรณีที่ต้องทำต่อเนื่อง นะครับ
เห็นรายงานล่าสุดเป็นท่านประภาสใช่ไหมคะที่เข้ามาร่วมตรวจสอบเรื่องนี้ ตั้งที่ตั้งองค์คณะใหม่
องค์คณะใหม่เนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าว่าตั้งตั้งท่านใดเข้ามาแต่แต่แต่ทราบว่ามีการปรับเปลี่ยนองค์คณะถึงเป็น อะไรล่ะเป็นเป็น ข้อขัดข้องที่ที่ยังไม่ได้เชิญท่านมานะครับก็เดี๋ยวคิดว่าปรับเปลี่ยนองค์คณะไม่มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะ นะครับปรับเปลี่ยนเสร็จก็ที่ประชุมองค์คณะเขาพิจารณาประชุมแล้วก็นัดหมายได้เลยนะครับ
สอบถามความคืบหน้าเรื่องทำคดีงบแจกเงินหมื่นค่ะ
กรณี
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ก็ เรื่องกรณีรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ใช่ไหม
ค่ะ
กรณีรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ยมันก็เป็นการดำเนินการสอบสวน สอบสวนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง กฎหมายก็ออกแบบว่าให้เราทำเร็วเราก็ทำ ครับเราก็ทำทำต่อเนื่องตอนนี้ก็เป็นเรื่องของพนักงานเจ้าที่นะครับที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็พยานหลักฐานนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่มีการกล่าวหามาในเรื่องของ การ ทำโครงการนะครับแจกเงินที่ที่ที่ว่านี้นะครับก็ ก็ตอนนี้กำลังดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แต่ว่าก็จะ เป็นเป็นกรณีที่จะต้องดำเนินการโดยเร็วตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดครับ
ถามอะไร
อีกแล้วถามได้เลยเมื่อกี้ถามว่า
ถาม
ค่ะอยากถามความคืบหน้าเรื่องการเรียกสอบพยานคดีตึกสตงถล่มอะค่ะ
ตึกสตงถล่ม
ใช่ค่ะที่ ดี เอส ไอ ส่งสำนวนให้ปปชแล้วอะค่ะ
อ๋อเพิ่ง เพิ่งส่งมาเมื่อวันวันศุกร์ที่แล้วไหม เพิ่งส่งมา
คือพยานพยานมันเยอะอะค่ะจะเรียกสอบยังไงเหรอคะพอจะบอกกระบวนการได้ไหม
ก็เดี๋ยว คือคือคือต้องไปดู ต้องไปดูในในเนื้อเนื้อหาก่อนว่า ประเด็นของเนื้อหาเนี้ยมันมันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ที่ทราบเนี่ยคือ สิ่งที่ทาง ดี เอส ไอ ส่งมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการการการหัวการประมูลในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องไปดูแหละว่ามันมีการกระทำผิด ตามที่ ดี เอส ไอ ส่งมาเนี่ยในขั้นตอนไหน นะครับก็พอไปเห็นขั้นตอนปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วแหละว่าในขั้นตอนนั้นๆเนี่ยเราจะต้องไปดูอะไรบ้างดูพยานหลักฐานอะไรดูกฎหมายระเบียบอะไรดูพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวก็จะต้องไปวางกรอบวางแผนในการดำเนินการไต่สวนอีกทีนะครับเพราะว่าสำนวนเพิ่งจะส่งมาเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นว่าในสำนวนเนี่ยมีทั้งตัวอดีตผู้ว่าสตงและก็ผู้ว่าสตงคนปัจจุบันด้วย เราจะมีการเรียงไทม์ไลน์ในการเรียกเข้ามาให้ข้อมูลยังไงบ้างครับ
อ๋อในคือคือในชั้นนี้มันต้องเป็นเราต้องไปไปโฟกัสที่เนื้อหาก่อน นะครับต้องไปดูว่าอันนี้ที่ที่ทางสื่อเห็นว่า เมื่อเกิดตึกถล่มขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ที่ปรากฏ ชัดต่อทุกสายตาก็คือเกิดความเสียหายนะครับแต่สิ่งที่อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ว่าเหตุของความเสียหายนั้นคืออะไร นะครับอันนี้ก็ไปดูประเด็นว่าถ้าสมมติว่าเราได้เหตุความเสียหายปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องไปไต่สวน ตามประเด็นที่ก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็จะไปเห็นถึงว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุในการเสียหายแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันคืออะไรเราจะจะไม่เอาตัวบุคคลมาเป็นตัวตั้งมันต้องเอาเนื้อหามาก่อนทีนี้เนื้อหาไปถึงบุคคลใดก็ ให้โอกาสเข้ามา รับทราบข้อกล่าวหาอันนี้เป็นกระบวนการปกตินะครับเป็นเป็นขั้นตอนการตรวจสอบแต่อันนี้ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบอยู่นะยังไม่ได้ไต่สวนเพราะเพิ่งรับสำนวนมาครับ
ค่ะท่านเลขาขอเรื่องหนึ่งสี่สี่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของริบงบภัยแล้งอะค่ะที่ตรวจสอบเรื่องสสที่อาจจะแบบเหมือนเข้าข่ายผิดมหนึ่งสี่สี่เหมือนกันเรื่องนี้ทางปปชต้องต้องสอบด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อทั้งสองเรื่องทั้งสองเรื่องมันลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
ทั้งสองเรื่องลักษณะเดียวกันก็ก็ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ก็คือ สอบสวนโดยเร็วอย่างที่ที่ให้ข้อมูลเป็นเรื่องสักครู่เพราะแนวทางการดำเนินการเหมือนกันเป็นเรื่องในชั้นการทำงานของพนักงานเจ้าที่ เอ่อกรณีการดำเนินการตามมาตราหนึ่งสี่สี่รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องไปตั้งกรรมการไต่สวนอะไรต่ออะไรเป็นเรื่องที่ทางกรรมการปปชมอบให้พนักงานเจ้าที่ดำเนินการครับ
ไอ้ตัวงบภัยแล้งอะค่ะตอนนี้ทางเหมือนทาง กระทรวงการคลังป่ะคะก็ริบริบไปแล้วอะค่ะอันนี้ทางปปชก็ต้องดำเนินการตรวจสอบด้วย
หมายถึงลิฟต์อะไรนะ
ริบงบตัวห้าหมื่นกว่าล้านนะคะ ริบกลับไม่จ่ายอปท
ลิฟต์เหรอ
อันนี้ค่ะ
อ๋ออันอันนี้อันนี้ไม่ไม่ทราบข้อมูลไม่ เพราะว่า